วันนี้อยู่ที่โชว์รูมอะไร
อ่อนนุชค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อพรีเมียมก๋วยเตี๋ยวเรือหมูคุโรบุตะ
ค่ะ <laughs>
เอาจริงๆเขาเอาไม่ได้เอาลงนี้หรอข้างในดิ
ให้เครื่องเยอะมากค่ะแบบไม่ห่วงเครื่องเลยเนาะอันนี้จึกมาก
ดูแผ่นตับนะกับฝ่ามือ
ก็ได้แล้วกับเมนูลาเต้นะคะเย็นนะคะ
กาแฟทุกเมนู 50 บาท ตอนนี้นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปพาไปกินนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่กิตไม่มาเลยพาน้องใหม่มานะคะ
อ่ะ ใช่ ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องอ้อมค่ะ
ก็วันนี้พี่จะพาไปกินร้านอร่อยๆใกล้โชว์รูม วันนี้อยู่ที่โชว์รูมอะไร
อ่อนนุชค่ะ
อ่อนนุชตั้งอยู่ตรงไหน
ก็ อยู่ที่อ่อนนุช21/1เลยค่ะตรงมาก็จะเห็นป้าย
วันนี้จะตามใจน้องค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะพาไปกินร้านอร่อย วันนี้อยากกินอะไร
หนูไม่ชอบกินข้าวไงชอบกินอะไรเส้นๆอ่า
ปกติอ้อมจะไม่ค่อยกินข้าวอยู่แล้วแต่จะกินเส้นๆ วันนี้พี่เลยจะพาไปร้านอร่อยค่ะ ร้านเจ้าสัวนะคะ ร้านแรกเลย ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ร้านที่สองก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปีนรั้ว
เป็นรั้วชื่อร้านก็น่าสนใจแล้ว
ก็จะ เราต้องปีนรั้วเข้าไปกินไม่ใช่
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ก็จะมีทั้งน้ำใสแล้วก็ทั้งต้มยำที่เซลล์เขาแนะนำมานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันค่ะว่ามันจะไกลไหมแต่ว่าเดินได้นะคะ
โอเคค่ะ เดิน
ก็อร่อยด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ One, two, three, let's go!
ไป
แค่รู้ก็ลำบากแล้ว
ถึงในร้านแล้วนะคะชื่อว่าร้านว่าอะไรนะ
ค่ะ เจ้าสัวค่ะสาขาอ่อนนุช
ก็เราเดินมาไม่ไกลนะคะ
อืม
เดินมาจากหน้าโชว์รูมเดินมาทางซ้ายมือนะคะ ก็ภายในร้านเนี่ยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าสัวนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลยให้เลือกนะคะ ทั้งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อพรีเมียมก๋วยเตี๋ยวเรือหมูคุโรบุตะ
ค่ะ
หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิว
อืม
เดี๋ยวเราจะ สั่งกันนะคะเราจะสั่งเป็น
อืม หม้อไฟ
หม้อไฟค่ะ น้องอ้อมไม่กินเนื้อใช่ไหมเดี๋ยวเราจะสั่งเป็นหม้อไฟหมูนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> โอเค
ราคาแค่180 บาทเท่านั้นเองมีหม้อไฟแล้วก็มีเส้นให้เราเลือกด้วย
โอ้โหถูกมากเลยพี่ อืม
ส่วนเมนูอื่นนะคะ ที่ไม่ได้สั่งแต่ว่า ก็
ก็มีในร้านโอ
ใช่ก็มีในร้านนะ ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกแบบ
ของหวานนะ
ใช่ของหวานก็มีขนมถ้วยอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบหม้อเหมือนหม้อสุกี้หม้อไฟแบบนี้
อ่า
เป็นหม้อแบบชุดใหญ่เลยไฟกระพริบ
<laughs>
แต่เราแค่ชุดเล็กพอ สำหรับใครที่เป็นสายเนื้อวากิวก็
พลาดไม่ได้ใช่
มาสั่งได้ โอเค แล้วหม้อไฟก็อยู่บนหน้าเราที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องอ้อม
โอ้โหผุดๆเลยค่ะเนี่ยร้อนๆผุดๆเลย
เดี๋ยวเรามาดูภายในหม้อมีอะไรบ้างนะคะ
โอเค
ภายในหม้อนะคะตักมาแน่นอนเป็นน้ำตกนะคะ ก็จะมีนี่เลยนะคะ หมู
หมูเปื่อยๆเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นคั่วตับนะคะและที่สำคัญมีเส้นหลายเส้นให้เราเลือกนี่ด้านนี้เลยนะคะ
ลูกชิ้น ค่ะ บะหมี่เส้นหมี่แล้วก็เส้นเล็ก
อ้อมอยากกินเส้นไหน
อยากกินเส้นเล็ก
กินเส้นเล็กเดี๋ยวเอาลงไปในหม้อนะ
โอเค อือหือ
กินกันเหรอ เว้ยเขาใส่ถ้วยเขา
<laughs>
เอาใหม่ เอาจริงๆเขาเอาไม่ได้เอาลงเนี่ยหรอ
เขาใส่ถ้วยแล้วก็
อ้าว
โอเคนะโอเคเข้าใจ
ตักน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องอ้อมกินเส้นเล็กอ่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
นี่ไงทำให้น้องโห
เออแล้วก็ตัก
หนูลวกให้มันร้อนไงโหปอนไม่เป็นเลย
โหแบบ
แป๊บนึง
ชิมก่อนเลยได้ปะ
ได้
หิวอ่ะ
อ่ะบอกกล้องหน่อยรสชาติเป็นไง
หอมมากอ่ะแบบ น้ำซุปหอม
ลองชิมดิ
โอเคอะค่ะ
เผ็ดไหม
กำลังดี
เข้มข้นปะ
เข้มข้นมากแบบน้ำเข้มข้นมาก
งอมีแล้ว
แทบแบบไม่ต้องปรุงได้เลยอะเนี่ย
นี่
อืม
180 บาทเท่านั้นนะคะแทบไม่ต้องปรุงเหรอจริงปะเนี่ย
จริงลองเลยพี่ลอง
บะหมี่ที่นี่จะเป็นเส้นแบบเส้นเล็กๆอ่ะไม่ได้เป็นเส้นหนาเหมือนเป็น
อืม
แบบเป็นบะหมี่แบบดีอ่ะ
อืม เป็นไง
พี่เชื่อว่าไม่ต้องปรุงเพราะเขาปรุงมาให้แล้วต่อมาค่ะลูกชิ้น
เห็นไหม อืม อืม
หมูนะคะ
อืม
อร่อย
ดูเส้นเล็กดิ สุดยอด
เส้นเล็กก็จะมีความเหนียวนุ่มนะเท่าที่ดู
ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นนะคะ ดีมากเป็นลูกชิ้นหมูแท้เลยนะคะ
ใช่
อ่ะ
ร้านอื่นไหมลูกชิ้นร้านอื่น
ฮะ
<laughs>
100%
แป้ง
หอหมู
<laughs> โอ้ยเล่นเร็วอ่ะขอใหม่แล้ว
แป้ง รอดว่ะมุก เกลี้ยงโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ
<laughs>
วันนี้นะคะพาอ้อมมากินร้านแรกนะคะชื่อร้านว่า
ค่ะ เจ้าสัว
เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปนะคะก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวจะพาอ้อมไปปีนรั้วกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนเข้าไปน้องปีนเข้าหรือเปล่าเราไปดูกัน <laughs> ค่ะ
ใช่เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็เดินมาจากหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะประมาณ 120 เมตรนะคะก็มาถึงแล้วนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วไม่ไกลนะคะซึ่ง
อ่า เจ้าสัว ค่ะ ในร้านนะคะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวที่ว่าใส่เครื่องในไม่ใส่เครื่องในก็เลือกได้เกาเหลานะคะหรือว่าจะใส่เฉพาะเครื่องในบางอย่างก็สามารถเขียนเลือกกันมาได้
ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวอะหายากมากนะที่เขาจะแบบเอาพวกเครื่องในหมูอะมาทำมาใส่ให้เพราะว่าสิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุดคือไม่ให้มันคาว
อ่า อืม อ่า
และเวลาลวกอะคือต้องเด้งต้องสดกรอบอะไรอย่างนี้
คนไม่กินเครื่องใน
ฮะ
เขาไม่กินข้างในก็จะมีเมนูหมูอ่า
ก็สั่ง ก็สามารถแจ้งได้ว่าแบบเราไม่เอาเครื่องในก็มีนะคะ
อืม ค่ะ
ธรรมดาที่นี่จะอยู่ที่ชามละ50แต่ถ้าพิเศษจะอยู่ที่ชามละ60ก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับ ที่อยู่อ่อนนุชแถวนี้เนาะ
ใช่ ใช่
โอเคมาแล้วนะคะสำหรับเมนูที่เราสั่งกันเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ เส้นเล็กค่ะ
ปีนรั้วนะคะเป็นส่วนของทางร้านนะคะ
อ่าฮะ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกาเหลานะคะก็พี่เขาก็จะมีเครื่องในมาให้นะคะนี่ด
ชิ้นใหญู่มากโอ้โหหมูชิ้นเบ้อเร่อเลย
ชอบแบบความ
ดูดิ
ดูเครื่องในดิ
ให้เครื่องเยอะมากค่ะแบบไม่ห่วงไม่ห่วงเครื่องเลยเนาะอันนี้จุกมาก
ดูแผ่นตับนะกับฝ่ามือ ดูความเด้งของการลวกเขาเนี่ยมีความมืออาชีพมาก ดูก็รู้ว่าสะอาดเพราะว่าไส้นี่ดูแบบ
ค่ะ ขาวจั๊วะ
น่ากินมากและที่สำคัญพี่ว่าหมูเด้งมันน่าจะอร่อย
อืม
เพราะไม่อันนี้ก็จะเป็นหมูสับที่เขาแบบปั้นๆเหมือนหมูเด้งอ่ะ
อืม ค่ะเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะ
โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเร่มต้นที่น้ำซุปก่อนเลยนะคะ
โอเคิ ค่ะ
มีความกลมกล่อม
อืม
แบบว่าแบบเหมือนเขาเคี่ยวกระดูกมานานไม่ได้ใช้แบบว่า
อ่าฮะ
แบบเครื่องปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อ่ะ ค่ะ
ขอชิมตับก่อนตับน่ากินมากดูดิ
อืมแผ่นนี้แบบ
ไม่มีเลือดเลยนะคะ
อืม อื้อหือ ดูจากการชิมแล้วเชื่อค่ะว่าอร่อย
จริง
ก็คือถ้ามาสาขาอ่อนนุชก็คือร้านนี้เป็นร้านหนึ่งที่เราแนะนำว่า
ใช่ควรมา
โอเคใช่ค่ะ
หลังจากที่เรานะคะไปทานก๋วยเตี๋ยวมาทั้งสองร้านนะคะ
อืม ค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือของหวานค่ะ
อ่า
ตอนนี้เรานั่งอยู่กันภายในร้านอะไรคะ
Bad Wolf Slow Bar ค่ะ
ก็ร้านนี้นะคะถือเรียกได้ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะและที่สำคัญอยู่ติดกับก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วเลยนะคะสวัสดีพี่เจ้าของร้านค่ะ
ใช่ ปีนรั้ว อืม สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่
ะ
ชื่อคุณแตงนะคะชื่อแตงกวาค่ะพอดีเพิ่งเปิดเป็นร้านกาแฟเครื่องดื่ม
ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะทานชาเขียวหนูจะขอสั่งชาเขียว
เดี๋ยวต้องเป็นชาเขียวที่ร้านมันจะเป็นชาเขียวใบกับมัทฉะ
ได้ค่ะ
เอาเป็นยังไงดีคะ
เอาเป็นมัทฉะก็ได้ค่ะ
มัทฉะเย็นเนาะ
เย็นค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
แล้วก็ของน้อง
ส่วนหนูขอเป็นลาเต้เย็นค่ะหวานน้อย
โอเคหวานน้อยด้วยนะ
<laughs> หวานน้อยค่ะรักสุขภาพ
ของหนูหวานพอดีนะพี่ไม่ต้องน้อย
ได้ <laughs> น้อยไปก็ไม่ดีนะ
ใช่
อ๋อ
แต่รู้สึกว่าโต๊ะนี้โอเคมากเลยนะมันดูชิลๆดีเนาะ
ค่ะ ใช่เป็นแบบแนว slow bar เพราะว่าตอนนี้เหมือนกำลังมานะเทรนด์ตอนนี้
นั่งแบบว่าเป็นบาร์ อืมก็คือชื่อก็คือเนี่ย อืม
เหมือนให้ลูกค้าได้จอยกันกับคนขายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เลยเอามาเป็นแนวเป็นชื่อร้านเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ได้แล้วกับเมนูลาเต้นะคะเย็นนะคะอร่อยมากหอมเมล็ดกาแฟมาก
และ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูมัทฉะเย็นนะคะ
มัทฉะ green tea
ซึ่งบอกเลยนะว่าร้านสวยขนาดนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่ต่อแก้ว
60 บาทค่ะ
โอ้โห
โอ้โหถูก
ตอน
ราคา
มาก
นี้แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้กาแฟทุกเมนู 50 บาท
อืม
ซึ่งตัวโน้ตของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวกาแฟของเรา
ค่ะ
จะเป็นระหว่างเอธิโอเปียบราซิลแล้วก็ไทยมา
อืม
blend ด้วยกันตัวนี้คุณภาพดีมาก
อืม ก็คือมาเบนรวมกันอยู่ในแก้วนี้แล้ว
ใช่
อย่าลืมนะคะจะมาก็อยู่ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วฝากช่องทางการติดต่อทางร้านเลยค่ะ
ปีรั้ว ค่ะ ทางร้านมีเพจนะคะชื่อว่า Bad Wolf Slow Bar ค่ะยังไงติดตามความเคลื่อนไหวในนั้นได้ค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ทั้ง3ร้านของเราร้านที่3นะคะ เครื่องดื่มอร่อยมากเลย
ค่ะ อ่า Bad Wolf นะคะถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมานะคะก็มาแวะทานกาแฟร้านนี้ได้นะคะก็คืออยู่ติดกับก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วเลยนะคะ
ค่ะ เอาง่ายๆนะคะว่าทั้ง3ร้านนี้ที่เรามานะคะเดินมาจากโชว์รูมทางฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ
อืม
ประมาณ 120 เมตรเท่านั้นนะคะ
อืม
ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็มาได้นะคะใช้บริการของสาขาเราก่อนนะคะ ทั้งฝ่ายขายศูนย์บริการหรือว่าศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถมาใช้บริการได้เดินมานิดเดียวนะคะ มาหาอะไรกินก่อน
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อมีอะไรบ้างคะน้องอ้อม
ก็คือช่องทาง LINE นะคะก็คือ LINE Official ก็คือ @ToyotaThonburi นะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดีๆนะคะก็สามารถติดตามในนั้นได้หรือจะเป็นติดต่อศูนย์บริการนะคะก็สามารถทักไปคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ
ค่ะ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะ มีร้านแนะนำนะคะ ที่อยู่ใกล้สาขาของเราทั้ง 13 สาขานะคะ
ค่ะ
สามารถแนะนำเข้ามาได้เดี๋ยวเราจะไปให้ท่านเลยนะคะ
ใช่
ร่วมสนุกกันและสำหรับจะเจอกันในคลิปต่อไป
ค่ะ
ไปร้านอะไรสาขาอะไรติดตามชมด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย